ตามกันว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใครเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมาไม่ต่ำกว่าห้าคนนะครับแล้วก็บุกเข้าไปที่บ้านพักของเจ้าหน้าที่ป่าไม้จับมัดมือแล้วปล้นปล้นเอาปืนเจ้าหน้าที่กับไม้พยูงซึ่งเป็นไม้ของกลางเนี่ยเกือบล้านนะคุณผู้ชมเอาไปหลายท่อนด้วยกันนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนของวันที่สิบพฤศจิกายนหลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจได้รับแจ้งตำรวจภาคสี่พร้อมกับชุดสืบของสกลนครลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับจุดนี้ก็คือหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สนสองวาริชพันนาที่บ้านกุดตะบ้านกุดตะกาบที่อำเภอวาริชภูมิของจังหวัดสกลนคร เจ้าหน้าที่ป่าไม้ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ บอกว่าคืนนั้นเนี่ยคนร้ายบุกเข้ามาพังประตูบ้านก็คือใช้เท้าถีบแล้วก็บุกพังเข้ามาแล้วพอเจอเจ้าหน้าที่เนี่ยจับมัดมือไพล่หลังแล้วก็เอากางเกงเนี่ยคลุมหัวบอกว่ามาเอาไม้เฉยๆไม่ต้องการชีวิต มีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งพยายามขัดขืนก็เลยถูกทำร้ายร่างกายนะครับคือเจ้าหน้าที่เขาก็จะอยู่บ้านหลายหลังก็แยกกันนั่นคือบ้านหลังแรกส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งเนี่ยก็มีกลุ่มคนร้ายบุกเข้าไปตะโกนเรียกชื่อเจ้าหน้าที่ ชื่อบรรลือก็เรียกลือลือแล้วก็ถีบประตูพังประตูเข้าไป แล้วเจ้าหน้าที่คนนี้เนี่ย เขาอยู่กับภรรยาทั้งสองคนก็ ถูกจับมัดไว้เหมือนกันคนร้ายบอกห้ามต่อสู้และทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมากคนร้ายเนี่ยเอาปืนกับโทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่ไปด้วยแต่คนร้ายเนี่ยเหมือนน่าจะรู้นะครับศึกษามาก่อนหรือคนในหรือยังไงไม่รู้เพราะรู้ว่าจุดไหนมีวงจรปิดบ้าง ถอดปลั๊กออกเพื่อจะได้ไม่มีหลักฐานนะครับแล้วคนร้ายเนี่ยใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีสิ่งที่คนร้ายได้ไปปืนลูกซองของเจ้าหน้าที่สองกระบอกกระสุนสิบนัดมือถือของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดห้าเครื่องแล้วมีคนร้ายอีกกลุ่มหนึ่งเอากระบะมาขนไม้พยูงของกลางไปสิบเก้าท่อนมูลค่า แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็หลบหนีไปซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนในพื้นที่น่าจะมีส่วนรู้เห็นด้วยครับ
มันก็จะบอกว่ารู้นะว่ามาเอาอะไรมาทำอะไร
อืมเชิงเชิงประมาณ
อืม
ไม่ไม่ได้มาเอาชีวิตไม่อะไร
ว่า อ๋อเขาก็
อ่า
มีคนในพื้นที่บ้าง
คนในพื้นที่ก็มีเป็นสาย
แล้วมีต่างถิ่นด้วยครับ
อืมแต่ใช้ภาษาอีสานคุย
อืม อืม
เอ่อเป็น
ภาษาพื้นบ้านนะครับ
ภาษาพื้นบ้านพื้น
อื
สายอ
ม
โอ
ภาษายอ
อ๋อภาษาเหยาะเป็นภาษา
้
เป็นสายอโซ่
ท้องถิ่น
ครับ
ทีนี้เนี่ยเห็นว่า ตำรวจเนี่ยไปเจอมือถือของเจ้าหน้าที่เนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ข้างทางนะครับห่างจากจุดนี้ประมาณเจ็ดโลก็คงกลัวว่าเดี๋ยวมือถือมันมีสัญญาณแล้วตามไปตัวเจอคนร้ายไงส่วนไม้พยูงเนี่ยที่คนร้ายเอาไปเป็นของกลางที่ยึดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อ แปด กันยายนเนี่ยคนร้ายเคยมาขโมยไปแล้ว สิบแปด ท่อน แจ้งความไว้แล้วยังตามจับคนร้ายไม่ได้เลยมันกลับมาปล้นมาเอาไม้พยุงตรงจุดเดิมเพราะฉะนั้นเชื่อว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันนะครับทีนี้ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครบอกว่าคาดว่าคนร้ายเนี่ย น่าจะมาสำรวจหรือรู้ข้อมูลนะครับแล้วก็มาดูว่าตรงไหนเนี่ยมีกล้องวงจรปิดบ้างจะได้หลบจะได้หลีกได้ถูกแล้วก็รู้เส้นทางการหลบหนี ตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วกำลังตรวจสอบให้ชัดเพื่อขอศาลออกหมายจับนะครับ หลังจากเกิดเรื่องอธิบดีกรมป่าไม้ก็ได้รายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์รับทราบแล้วแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือว่า ต้องหามาตรการดูแลไม้ของกลางจัดเวรยามเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะอะไรเพราะว่า ไม้ของกลางอย่างไม้พะยูงเนี่ยมันเป็นไม้ที่มีค่ามีราคาแล้วคนร้ายเนี่ยเขารู้ว่าบ้านพักเจ้าหน้าที่เนี่ย
อืมมัน
อาจจะมีมีกำลังเจ้าหน้าที่ ไม่แน่นหนาพอหรือว่าสู้คนร้ายไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญหลังจากนี้กำชับว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ยึดไม้ของกลางได้ไม่ว่าจะเป็นที่หน่วยไหนก็แล้วแต่ ให้เอาไปเก็บไว้ในที่ที่มันมีความปลอดภัยอย่างเช่นโรงเก็บไม้มีค่าของสำนักจัดการป่าไม้ในพื้นที่หรือว่าให้ไปเก็บในอาคารที่มีความมั่นคงปลอดภัยมากกว่านี้ส่วนการตามจับคนร้ายตอนนี้ชุดสืบของภาคสี่น่าจะได้เบาะแสพอสมควร
ครับ
เชื่อว่าอีกไม่นานจะตามจับได้ครับ
ครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ